พอผมได้เงินก้อนแรกมาปุ๊บผมก็เอาไปทำเต็มที่เต็มที่เลยทำงานเต็มที่ของผมเลยพอผ่านไปอีกสัก 7-8 เดือน ผมเริ่มจ้างพนักงานเข้ามาเริ่มเดินได้รายได้ก็ยังไม่เข้านะทำเทคทำการศึกษาคุณรู้อยู่แล้วมันใช้เวลานานมากกว่ามันจะเลยหืดขึ้นคอได้เนี่ยเลยเกยตื้นน้ำตรงเนี้ยครับผมก็ทำจนถึงปลายปีปุ๊บเฮ้ยเริ่มมีโอกาสเหมือนจะมีลูกค้าเข้ามาปีหน้าเยอะขึ้นหน่อยผมก็เลยตัดสินใจโทรไปบอกเขาแล้วบอกเฮ้ยผมคิดว่าผมต้องใช้เงินเพิ่มอ่ะ คุณพอจะคุยกับนักลงทุนคุณให้ได้ไหมกลุ่มเพื่อนเขาบอกได้นรินทร์มาเลยพอไปเสร็จปุ๊บเขานัดเพื่อนลงทุนเขาไว้4เจ้าไปเลยตั้งแต่ตอน8โมงผมไปตี 4เลยผมบินไปตี 3ตี 4ถึงนู่นประมาณ3ชั่วโมงกว่า6โมงเช้า8โมงนัดหนึ่งนัดเสร็จปุ๊บไม่ต้องแดกมึงไปต่อ10โมงอีกทีหนึ่งบ่ายโมงอีกทีหนึ่ง2ทุ่มผม present คนเดียวกับกองทุนต่างๆอีก4กองทุนภายในเย็นวันนั้นโทรกลับเข้ามาเลยครับเฮ้ยอยากทำชอบแบบผมได้2 offer เราเลือก offer ที่ดีกว่าคือเงิน15ล้านบาทตอนนั้นเข้ามาอีก15ล้านบาทตอนนั้นทันทีครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนจบตรงนี้ถ้าผม ตัดสินใจยอมแพ้เดือนเมษาคุณไม่รู้นะว่าชีวิตลำบากแค่ไหนนี่ผมเล่าแบบตัดตอนในเวลาสั้นที่ผมมี 15-20 นาทีนะแต่คุณไม่รู้มันน่ากลัวแค่ไหนแล้วถ้าผมตัดสินใจถอด เดือนเมษายนผมอยู่ในอุตสาหกรรมที่ยากที่สุดทำไปทำไมวะแม่ก็ไวทองเพื่อนก็แทบจะเลิกคบหมดแล้ววันเกิดตัวเองก็ไปนั่งทำอะไรดราม่าไม่รู้จะเล่ายังไงอะ ถ้าผมถอด ผมจะรู้ไหมว่าอีก8 เดือนเองอะเงิน20ล้านกับเด็กอายุ25จะอยู่ในบัญชีจริงไม่จริงครับ